สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เรามาขยายผักแพวในวันนี้ เห็นผักแพวแล้วอยากกินแหนมเนืองนะ จริงๆกับผักแพวกินกับเอ่อลาบส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้น้ำพงน้ำพริกได้หมดแหละ ขยายง่ายด้วย เนี่ย เอาข้อกดให้จมดินแป๊บเดียว รากงอกแล้ว หรือใครจะเอาไปแช่น้ำก่อนก็ได้ เราไม่ค่อยได้แช่นะ เราตัดมันแล้วก็ทิ่มเลย อย่างเงี้ยได้สองท่อนเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย นะ เนี่ยตัด เนี่ยเดี๋ยวเขาก็งอกอ่ะ เอาใบไปกิน จิ้มลงดิน เนี่ยง่ายๆ ไม่ยาก เนี่ยตัดมาแล้วตัดจากต้นพวกนี้เห็นไหม ตัดอีกก็ได้เนี่ยให้เขาแตกใหม่เนี่ย เห็นไหม ให้เขาแตกใหม่แล้วเราก็มาขยาย เอามาจิ้ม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 ติดง่าย เขาขยายตัวง่ายมากเลย เดี๋ยวเราก็จะได้ผักแพวเยอะปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน ตัดเอาไปกิน เนี่ยเนี่ย ตัดเก็บใบไป เดี๋ยวเขาจะแตกใหม่เนี่ย จิ้ม รากออกตามข้อ พวกรากเนี่ยเห็นป่ะเอาข้อให้จม บางคนไม่รู้ เอาข้อให้จมดิน รากจะงอกตามข้อ เอาใบไปกินให้หมด จิ้มเข้าไป ใครจะตัดยังไงให้สวยงามก็แล้วแต่นะจ๊ะแล้วแต่ความชอบ เราก็เป็นคนที่แบบตัดตัดแล้วก็ทิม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 อย่างงี้ <laughs> เอาใบไป ริดใบออกให้หมด ไม่จำเป็นไม่ต้องเหลือใบไว้เพื่อสังคงสังเคราะห์แสงไม่ต้องนะจ๊ะ ธรรมชาติของพืช เดี๋ยวมันแตกออกมาเอง คือเราทำของเรามาแบบเนี้ยนานมากแล้วเพราะฉะนั้นเราถึงได้รู้ว่าการตัดใบออกหมด มันไม่ตาย แต่ขอให้ต้นพันธุ์เขาแข็งแรง แค่นั้นเองเดี๋ยวเขาก็จะงอกใหม่หมด แตกมาตามข้อเลยแหละ ร้อยร้อย เนี่ยจิ้มเข้าไป หอมหอม ปลูกได้ต้องขยายเป็นกันนะจ๊ะทุกคน ไอดินกลิ่นฟางยังฝังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมาแต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมา เสียงขลุ่ยผิว พลิ้วลอยมา สุขอุราเมื่อได้ฟัง ถ้าร้องดีๆจะเพราะกว่านี้ไม่อยากจะคุย <laughs> ยกหางตัวเองมันไม่ยกไม่ได้แล้วกลัวเปื้อนขี้ เทศกาลงานประเพณี เสียงงานวัดเขามีดนตรี ย้อนยุคสนุกเสียงดัง รำวงชาวบ้าน สนานสนุกกันจัง ลูกทุ่งไม่สิ้นมนต์ขลัง เสียงเพลงที่ดัง ไพเราะสนอหู ขวัญเอ่ย ขวัญจงมา ลูกทุ่งจ๋า ลูกทุ่งยังอยู่ ไม่เคยจางหาย ได้ยินได้ฟังได้ดู ลูกทุ่งไทย ยัง อยู่ คู่เมืองไทย ส่งสำเนียงเสียงร้องบรรเลง ขับกล่อมท่านด้วยเสียงเพลง จากเหนืออีสานกลางใต้ ร่วม อนุรักษ์ บทเพลงลูกทุ่งของไทย ลูกทุ่ง ไม่มีวันตาย ลูกทุ่งไทย ยัง อยู่ เพลิดเพลิน พวกเรานะ ชีวิตช่างมีความสุข ได้ลงสวน ปลูกโน่นปลูกนี่ปลูกนั่น ปลูกจนไม่มีที่จะปลูก <laughs> บ้าเอ้ย <laughs> อีผีบ้า สางเขียว ปลูกจนไม่มีที่จะปลูกคิดดูก็แล้วกัน แต่ก็ยังอยากจะปลูก เอาสักต้นนึงนะ เออ เอาแบบ เอาแบบ ปลูกอย่างละต้นก็ได้ ในสวนเราจะได้มีไง นะ เป็นที่เชิดหน้าชูตาอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราก็จะมีผักแพรวกิน ใครปลูกไม่ติดปลูกใหม่นะ ปลูกอะไรอะไรไม่ติดปลูกใหม่ อันอะไรที่ปลูกแล้วตายปลูกใหม่ ปลูกจนกว่าจะได้อะ คือถ้าใครสมมติมีคนบอกตัดปักชำติด แสดงว่ามันก็ต้องติด ถูกต้องไหม แต่ที่นี้ที่ไม่ติดก็คืออะไร ดินเราเปล่า ฮะ มันเป็นที่ดินเราไหม สภาพแวดล้อมไหม ในเมื่อคนอื่นปักติด เราก็ต้องปักติดสิ อย่างเราเนี่ยปักติด มันก็ต้องปักติด ทุกคนคือพืชผักชนิดไหนที่สามารถตัดปักชำขยายได้อะ มัน มันก็ต้องได้ แต่ที่จะไม่ได้มันสภาพแวดล้อมน่ะ ดิน น้ำ มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันทำให้เราปักไม่ติดแน่นอน สภาพดินนี่ก็สำคัญนะ เคยซื้อดินมาแล้วโอ้โหปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น ขาดพวกกวางตุ้งคะน้าที่มันงอกง่ายๆมันยังไม่ขึ้นเลย <laughs> มันเป็นอะไร ฮะ ดิน ดินอะไร โฆษณาอย่างดีเลยนู่นนี่นี่ธาตุอาหารครบ อุ้ยเหมาะแก่การปลูกนู่นนี่นี่นั่น ปลูกหลายอย่างไม่ขึ้น เออ เขาถึงต้องให้ทำปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ยเอง ใส่ปุ๋ย เติมผสมดิน พวกบำรุงดิน ปรุงดินเองไง นะ อันเนี้ย กินกับน้ำพริกก็อร่อย เดี๋ยวก่อน เสร็จแล้ว เดี๋ยว เทก่อน ไม่มี เดี๋ยวก่อน ตัก ตักน้ำ ลดราด อันนี้ทำคลิปวันเดียว สี่คลิป สี่ช่อง <laughs> สนุกสนานมาก อืม เนี่ย ถ้าแช่น้ำก็จะรากงอกเร็ว เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก มานั่งขยายพันธุ์ผักแพว จะได้มีคลิปลง งานบ้านก็เยอะเยอะ เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลยงานบ้าน คือ ทำงานบ้านเองทุกสิ่งทุกอย่าง ตื่นเช้ามานี่ก็ไอ้นั่นแล้วทำงานแล้ว ตื่นตีสี่บางทีก่อนตีสี่ทำงาน คือตื่นมาทำงานเลย ตอบคอมเมนต์ช่อง YouTube ก่อนเลย ตีห้าครึ่งก็ทำกับข้าว พอฟ้าสว่างก็ออกมาแล้ว กวาดบ้าน กวาดใบมงใบไม้ รดน้ำต้นไม้ ตัดนู่นตัดนี่ ปลูกนู่นปลูกนี่ แล้วก็อัดคลิป อัดคลิปต้องก่อนแดดมานะ เราจะเป็นคนอัดคลิปก่อนที่แดดจะมา เพราะฉะนั้นคลิปของเราทุกคลิป ทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีแดด เพราะแสงแดดมันจะทำให้ต้นไม้พืชผักของเรา สีมันอ่อนและ มันทำให้แสงมัน drop ลงหมดเลย เราถึงเป็นคนที่เวลาอัดคลิปจะต้องไม่มีแสงแดด ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้หมด บางทีเราไม่รู้อะไร เราก็รู้จากช่องน้องๆพี่ๆของเรานี่แหละ ปลูกผักมาสิบปีได้บางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำช่องก็ทำซะ อันนี้เราแนะนำเฉพาะกลุ่มของเรานะ กลุ่มปลูกผัก หรือใครถนัดอะไรก็ทำไปเถอะ เรียนรู้วิธีการโปรโมทช่อง เรียนรู้วิธีการใส่แท็ก การใส่ใต้คำอธิบาย เรียนรู้ ในการทำช่อง YouTube แต่ช่องไลฟ์สไตล์ของชฎาพร ช่องต้อมไลฟ์สไตล์เนี่ยปล่อย ปล่อยไปละ เพราะอะไรเปล่า เพราะไม่มีใครมากดติดตาม ช่องนั้นเป็นช่องที่ sub แลก sub แล้วก็ sub ส่งกำลังใจ เพราะเราไม่ใช่คนดัง ไม่ใช่คนมีชื่อเสียง เป็นคลิปที่ถ่ายชีวิตประจำวันของตัวเอง ผู้ใดสิมาเบิ้ง บ่มี <laughs> แล้วเราอัดคลิปยาวๆไว้เงี้ยดีแล้ว เราวิ่งโฆษณา ให้ญาติพี่น้องของเราช่วยวิ่งโฆษณา คือ ส่วนมากดูคลิปเราไม่จบอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ ใช่ไหม แต่คนที่จะดูคลิปเรา จบคือคนที่รักการปลูก ที่สำคัญคือยังไม่ได้สร้างช่อง จะมีเวลาเหมือนเราเป๊ะเลย เมื่อก่อนเรายังไม่ได้สร้างช่องใช่ป่ะ เราก็มีเวลาดูช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นช่องนั้น พอมาทำคลิปเองทำช่องเองแล้วทำหลายช่อง โอ้ย เข้า คือมีเวลาอย่างเดียวคือเข้าไปหาเพื่อนที่เข้ามาหาเรา <laughs> แค่นั้นเอง แล้วก็ถ้ามีเวลาอีกก็เข้าไปที่ช่องที่เราชอบอะ ที่เราชอบดูอะ เออเขาเรียกช่องโปรด นั่นแหละ เท่านั้นจริงๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ คนไหนที่ไม่ได้ทำช่องก็รีบทำซะนะ ทำตั้งแต่ตอนนี้แหละ เริ่มต้นปีใหม่นั่นนะจ๊ะ ไปแล้ว สวยจังเธอ แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่งเปรียบเลย เดี๋ยวรอดูตอนเขาสุกแดงนะ อู้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง เป็นตางามคัก เดี๋ยวก่อน นี่ เดี๋ยวต้องไปจัดการซะหน่อย หนอน หนอนชอนใบเพียบเลย ว่าแล้วก็ ตัดก่อน ตัดใบออกเลยนะ อืม เอา ตัดให้ดูก่อน นี่ตัดเลย ถอดถุงมือไปแล้วตะกี้ ตัด นี่ตัดแบบนี้ ไม่ต้องสนใจ เอาออกให้หมดด้วย คลิปที่แล้วลืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปละ จะตัดก่อน แค่นี้นะ